สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ มาดูด้านผักดองครับวันนี้ตลาดนัดโนนเต็งวันเสาร์ ก็ประจอมครับ
ประจำบ้านจ้า
จอมบ้านครับ เป็นผักหอมดองผักกาดดอง เฮ็ดอะไรนี่
เห็ดนางฟ้า
นางฟ้าน้อย
นางฟ้านางสวรรค์
น่ากินครับฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านผลไม้เหมือนเดิม นี่ก็เป็นกล้วยผักสดๆครับ มาอีกแล้วครับ ผักสดๆน้องไอ้อูก ผักชีถั่วพู ผักบุ้ง คะน้ากวางตุ้งยังไม่เลี้ยงครับ
ยัง
จักอะไรทำฉาไว้
อ๋อ
ครับ ลำไย โลเท่าไรลำไยครับ
40จ้ะ
ลำไยมาจากไหนเนี่ย
มาจากบุรีรัมย์จ้ะลำไยสด
โอ้ลำไยบุรีรัมย์สด ลำไยสดจากบุรีรัมย์
โอ้ฟันเหลือง
น่ากินน่ากินครับ นี่ของตาครับสวัสดีครับตา
ครับ
ผักสดๆเหมือนกันครับ
สดครับผม
ตอนนี้จะเป็นด้านบักนัด ข้าวโพดคั่วไอ้ข้าวโพดปิ้ง แป้งปิ้ง สวัสดีจ้าเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้ย่างไม่ทัน
อย่างไม่ทันเลย
ข้าวโพด มีหอดอันมะพร้าวอะไรนี่ทำไมหน่วยน้อยคือเจ้าของวะ
อ๋อ
มะพร้าวสุกหรือมะพร้าวอะไรนี่
มะพร้าวสด
เนี่ย
มะพร้าวสดสด
โอ้
ลอยได้ก็หวานเด้หวานมันเด้
ครับ กับข้าวครับ เพิ่งเสร็จครับ ผักขนุน หน่อไม้ต้ม ปลาร้า ปลาทูน้ำพริกกะปิครับ ผัดวุ้นเส้นครับผัดหน่อไม้ดองลาบหมู น่ากินมาก แม่ค้าลูกค้ายืนรอแล้ว มันจะเป็นด้านแกงจืด สวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับผม
หมูสดๆเลยครับ
จืดร้อนๆเลยจ้า
ร้อนๆเลยครับนี่ หุยหวนเลย ครับ อีทพาเที่ยวครับมาดูด้าน มันฝรั่งเกี๊ยวทอดครับ ครับ
เอามาก็ดีนี่เอา
ครับ
น้อง
สายยัง
อันนี้
ช่างแม่ก่อนไง
ฮะ
ดักแด้
ไปขโมยของมาเมื่อกี้
จ้ะครับขอบคุณมากครับ
เอาปืนมาหนึ่ง
มาหนึ่ง
จ้ะจ้ะ
ขายปืนได้เดินลานตะยิดนี่
จ้ะ นี่ครับ ดักแด้ทอด สามจาน สามจาน50เนี่ย
จ้ะ
นี่ครับโอ้น่ากินครับอันนี้จะเป็นด้านแมงทอดครับ
อ้วนๆเลยค่ะมาได้มาชิมได้เด้อ
ครับ ครับ เข้ามาดูมาชิมได้นะครับ
จ้าเดี๋ยวมาดูมาชิมเลยจ้า
แม่ค้าใจดีพ่อค้าก็ใจดีฮัลโหลพ่อค้า
ครับ
ครับ
ไปอุดหนุนกับบ้านก็ได้อยู่บ้านของตะไคร้
ตรงนี้จะ ครับทีนี้จะเป็นปลาสดๆครับ จากดอนเป้า คำว่าดอนเป้าหมายถึงว่าหมู่บ้านเขาเลี้ยงแต่ปลาครับ บ้านดอนเป้าเลี้ยงปลาขายหมดหมู่บ้าน
ขายป๋าขายกุ้งค่ะ
ขายปลาขายกุ้ง ครับ
บ้านอะไรนะดอนเป้า
บ้านดอนเป้า ตรงนี้ก็จะเป็นด้านผักสดๆครับ ผักลืมผัวก็มาแล้วครับวันนี้มี ผักลืมผัว ผักชีหอมกวางตุ้ง
ตุ้มดอกตรงนี้
ครับ ครับ
นั่น
โอ้ดอก
ดอก
อย่างงามเลย เอาวันนี้ คนช่วยไปไหนล่ะ
คนช่วยไปแยกกัน
โอ้แยก เอาแล้วครับนี่หมุนใหญ่แล้วครับแงดใหญ่แล้ว
โคโยตีค่ะ
เอาทำเร็วๆทำเร็วๆ
ไข่กุ้งจ้าไข่กุ้ง
ใส่กุ้ง
สีแดงๆส้มๆนี่
อ๋อใส่กุ้ง
ใส่ไข่กุ้ง
ดูว่า อย่างคล่องเลยครับ
<laughs>
ขายดีครับของเขา อร่อยด้วย
อย่าลืมกดติดตาม
ครับอย่าลืมกดติดตามให้นะครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับ